ดหัวนี่พี่น้อง เห็นหัวเหรอพี่น้อง ขุดหน่อยเดียวเห็นหัวเหรอ งามงามงามพี่น้องงาม ปื๊ดพี่น้องปื๊ด นี่แหละบ่าวโจกับเซียวลงไปใส่กระถางจังซี่เลยครับ นี่ตั้งโชว์เพื่อความสวยงามครับผม ฮะ อ่ะมื้อนี้ครับพี่น้อง F C เพิ่นสนใจบัวบกโขดครับเพิ่นก็เลยมาเอาฮอดบ้านครับนี่ครับส่งต่อให้ครับเรียบร้อย
อืม
นี่ต้นนี้งามแห้งครับ แต่มาจากป่าแล้วก็เอาลงกระถางเลยเพิ่นมักเพิ่นเลยอยากได้ นะครับ
อืม
ก็เลยมาเอาฮอดบ้านแล้วก็ มีชุดนี้ให้พร้อมนะครับผม นี่ไปเบิดนี่เลยครับ เนาะแล้วเพิ่นก็มี กระท่อนมาฝากนะครับ โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับผม
ที่มารับฮอดบ้านแล้วก็เอาของมาฝากนะครับ เนาะไปโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเอาไปส่ง ครับ หาไม้เนาะบัดนี้ได้มาแล้วเขาก็ไปหาไม้ครับเป็นอย่างได้ก็ให้เพิ่นไปก่อน
ครับผมครับ